สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับนัทนะคะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะ วันนี้นัทจะพามาชมหมู่บ้านชาวฟ้า หมู่บ้านชาวฟ้าอยู่ลำลูกกาคลองสองนะคะ อยู่ใกล้ตลาดนะคะ อยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีคูคตนะคะ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ การจราจรดีมากๆเลยนะคะ เส้นนี้เส้นลำลูกกาคลองสองค่ะอ่ะ เดี๋ยวจะพาชมบ้านหลังนี้นะคะบ้านชาวฟ้านะคะ พื้นที่ทั้งหมด สิบเก้า ตารางวา เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำนะคะ หลังนี้ออกแบบในสไตล์มูจิมินิมอลเลยนะคะ ซึ่งคนที่มีฐานรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะคะ เราฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้หนึ่งชุดนะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีค่าจดจำนอง ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายวันโอนเลยนะคะ ตรงนี้เราจัดการฟรีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยอะถ้าสนใจทักหานัดได้เลยนะคะ หมู่บ้านชาวฟ้าลำลูกกาคลองสองค่ะ ไปชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะคะ
ค่ะ นี่เลยนะคะ หมู่บ้านชาวฟ้าลำลูกกาคลองสองหลังนี้เลยนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกชมถึงสองหลังนะคะ ออกแบบในสไตล์ที่เหมือนกันทั้งสองหลังเลยนะคะ แบบสไตล์มูจิมินิมอลนะคะ บริเวณ รอบๆหมู่บ้านนะคะ จะเงียบสงบนะ เงียบสงบนะ ไม่เสียงดัง หมู่บ้านดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยมีให้เลือกถึงสองหลังนะคะ ดีไซน์เดียวกันเลย นะคะ หมู่บ้านชาวฟ้าลำลูกกาคลองสองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาชมหลังนี้กันนะคะ หลังนี้เลยนะคะ เริ่มต้นจากประตูหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เราก่อขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดเลย ก่อขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ประตูทำขึ้นมาใหม่ตรงนี้เป็นบ้านเลขที่แล้วก็ก่อโครงขึ้นมาเป็นดีไซน์ใหม่ของบ้านนะคะ เป็นดีไซน์เฉพาะบ้านของเราเลยนะคะ ที่ออกแบบมา ไปชมภายในตัวบ้านกัน ภายในตัวบ้านตรงนี้นะคะ เราปูกระเบื้องให้เต็มสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน แล้วก็หน้าบ้านก็สามารถจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะคะ ตีไม้ระแนงทาด้วยสีเขียวพาสเทลสวยงามแบบนี้เลย กั้นความเป็นส่วนตัวให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวา ถึงแม้ว่าเราจะขายสองหลังพร้อมกันนะคะ แต่เราก็กั้นความเป็นส่วนตัวให้แยกหลังต่อหลังนะคะ ส่วนด้านบนเป็นหลังคาแบบเมทัลชีทนะคะ หลังบนเป็นหลังคาแบบเมทัลชีทให้นะคะ กันความร้อนให้ ติดไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า และตรงนี้นะคะ เราก็ยังมีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้นะคะ มีปั๊มน้ำมีแท้งน้ำติดตั้งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ อ่า ไปชมภายในตัวบ้านกันค่ะ ตรงนี้ประตูนะคะ ประตูบานใหญ่มากนะคะ สามารถเข้าออกได้ทั้งสองทิศทางเลยนะคะ เปิดบานประตูให้ มีบานหน้าต่างให้นะคะ เป็นบานประตูหน้าต่างแบบกระจกนะคะ เข้าออกได้ทั้งสองทิศทางเลยนะคะ มาชมภายในตัวบ้านกัน ภายในตัวบ้านตรงนี้นะคะ เราปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะคะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ ตัดด้วยโทนสีขาวนะคะ หลังนี้ตัดกระเบื้องด้วยโทนสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ตัดด้วยโทนสีขาวแล้วก็ตีคิ้วด้วยโทนสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีรูปภาพน่ารักน่ารักติดตั้งให้นะคะ แล้วประดับโคมไฟให้แบบนี้นะคะ ประดับโคมไฟให้แบบนี้เลยสวยงามมากอ่ะต่อไปเลยค่ะ มีห้องใต้บันไดนะคะ มีห้องเล็กๆใต้บันไดให้ ขึ้นชั้นสองตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราออกแบบขึ้นมาใหม่เป็นประตูทางโค้งนะเป็นประตูรูปโค้งให้นะคะ แล้วถัดมานะคะ ตรงนี้มีมุมน่ารักน่ารักนะคะติดติดไฟแบบนี้ให้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้นะคะ เป็นจุดทานข้าวตรงนี้ได้เลยนะ มาชมห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้น สองห้องนอนและสองห้องน้ำที่ห้องน้ำเราจัดเต็มให้นะคะ ปูกระเบื้องเน้นโทนสีขาวให้ทั้งหมดเลย สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ กระจกทุกอย่างเราซื้อของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อ่ามาต่อกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นมุมเล็กๆน่ารักมากนะคะ วางโต๊ะกับข้าววางที่ทานข้าวได้เลยอ่ะต่อไปห้องครัวอ่ะก่อนเข้าห้องครัวนะคะ ก็จะมีประตูบานประตูแบบนี้ให้นะคะ เปิดกระจกเปิดประตูสไลด์ได้สองทิศทางเหมือนกันเนาะ เปิดประตูสไลด์ได้สองทิศทางเลย หลังบ้านไม่ชนใคร แล้วมีบานหน้าต่างเล็กๆให้นะคะ ปูหลังคาแบบเมทัลชีทให้เหมือนกันกันความร้อนให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ห้องครัวเป็นแบบน่ารักน่ารักสไตล์มินิมอลมูจิกันไปเลยนะคะเราทำใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะ ปูขอบกระเบื้องลายมินิมอลแบบนี้ให้นะคะ ปูด้วยโทนสีขาวนะ ห้องครัวหลังบ้านไม่ชนใครนะคะ ลมเข้าดีมากๆเลยนะคะ อ่ะต่อไปชมชั้นบนกันต่อเลยนะคะ ห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกว้างมากๆเลยนะคะอ่ะไปชมชั้นบนกันค่ะ หมู่บ้านชาวฟ้าลำลูกกาคลองสองนะคะ หลังนี้ พื้นที่ใช้สอย สิบเก้า ตารางวา นะคะ อ่ะห้องนอนค่ะสองห้องนอนนะคะอ่ะห้องนอนแรก ห้องนอนตัวนี้หันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน หันไปทางด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ปูกระเบื้องให้เป็นลายมินิมอล ลายโทนสีไม้นะคะ นี่เลยหลังบ้านไม่ชนใคร ดูเปลี่ยนเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะ หลังคาเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ให้นะคะ มีระเบียงตรงนี้ให้นะคะ ออกไประเบียงข้างนอกได้เลยนะคะ ประตูตรงนี้เราเปลี่ยนบานประตูให้ใหม่นะ
ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นบนนี่เลย บานประตูเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดทุกห้องเลยนะ เปลี่ยนประตูให้ใหม่ทั้งหมดเลย มี rain shower ให้หนึ่งเซต มี rain shower ให้หนึ่งเซตเลยนะคะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย ห้องน้ำทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีกระจกอ่างล้างหน้านะคะ ชักโครกต่างๆ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็ม ต่อไปเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนห้องนี้หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ นี่เลยนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ นี่เลย ห้องนอนกว้างมาก ห้องนอนกว้างมากๆเลย ออกแบบสไตล์มูจิมินิมอล ตรงนี้นะคะเป็นระเบียง สามารถออกไปข้างนอกได้ เป็นระเบียงนะคะ มีบานประตูให้เปิดได้สองทางได้เปิดได้สองทิศทาง เป็นประตูสไลด์เปิดได้สองทิศทางเลยนะคะะถ้าสนใจนะคะหลังนี้ทักหานัดได้เลย หมู่บ้านชาวฟ้าลำลูกกาคลองสอง สิบเก้า ตารางวา ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อหลังนี้ได้แล้วค่ะ ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายวันโอนเลยนะคะ สนใจทักมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ